กิเลสมันจะเกิดทางสังขารคือความคิดความปรุง แต่อย่างไรการผ่อนการอดอาหารนี่เป็นของดีสำหรับจิตตภาวนา สตินี่เป็นที่หนึ่งขึ้นเลย การภาวนาต้องขึ้นอยู่กับสติ ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรก่อนอื่น <coughs> สติต้องสำคัญ ให้ติดแนบอยู่กับการภาวนาของตน ผู้ที่ริเริ่ม ในการภาวนา ยังไม่มีอะไรเป็นที่เกาะที่ยึดก็ให้นำคำบริกรรมเข้ามาเกาะมายึดเช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ นี้อานาปานสติอารมณ์ใดก็ตาม ตามแต่จริตนิสัยชอบ ใน คำบริกรรมในอารมณ์นั้นก็ให้นำเข้ามาบริกรรม <coughs> แล้วมีสติติดแนบเหมือนกันหมด <coughs> สติดีเท่าไหร่เท่าไหร่กิเลสจะไม่เกิด กิเลสมันจะเกิดทางสังขารคือความคิดความปรุง สังขารนี้ออกมาจากอวิชชานั่น คืออวิชชานี้เป็นแหล่งใหญ่ของกิเลสทั้งหลายมันผลักมันดันออกมาให้เกิดทาง มาแรกก็เกิดทางสังขาร ความคิดปรุงแพบแพบออกไปนั่นกิเลสได้ออกทำงานแล้ว แล้วก็กว้านเอาฟืนเอาไฟเข้ามาเผาเรา เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นของสำคัญถ้าสติดีเท่าไหร่ความคิดปรุงนี้จะปรุงขึ้นมาไม่ได้ เหมือนว่ามีช่องเดียว ช่องที่สังขารมันปรุงออกมา เป็นฝ่ายสมุทัยคือกิเลส นี่เอาธรรมะเข้าไปเป็นงานของธรรมเช่น เช่นคำบริกรรม นะ จะเป็นพุทโธพุทโธก็ตามให้สติติดอยู่กับพุทโธไม่ต้องเสียดายความคิดความปรุงอะไรทั้งนั้น เพราะคิดปรุงมาตั้งแต่วันเกิดไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไร นี่เราคิดปรุงทางอรรถธรรมเช่นคำว่าพุทโธพุทโธเป็นความคิดเหมือนกันกับความคิดของกิเลสแต่ความคิดทางธรรมะนี้เป็นเป็นน้ำดับไฟ เรียกว่าเป็นธรรมความคิดทางนี้เป็นธรรมความคิดของกิเลสเป็นกิเลสเรื่อยๆไป ใช้สติบังคับคำบริกรรมคำบริกรรมให้ติดกับใจ ให้คำว่าพุทโธก็ให้พุทโธกับความรู้ แล้วก็มีสติกำกับไม่ให้เผลอไปไหนไม่เสียดายความคิดความปรุงซึ่งเราเคยคิดมามากแล้ว ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกิเลสมาเผาเราทั้งนั้น ทีนี้ความคิดของธรรมเป็นน้ำดับไฟ ไม่ได้เผาเรา เวลาเราบริกรรมหนักเข้าหนักเข้าด้วยสติไม่เผลอแล้วความคิดความปรุงที่มันดันขึ้นมาอยากคิดอยากปรุงมันจะอ่อนตัวลงไป อ่อนตัวลงไปที่แรกเหมือนอกจะแตกนะ มันเคยคิดเคยปรุงแล้วหักกันอย่างแรงๆเช่นไม่สติเผลอนี่เท่ากับหักกันอย่างแรง มันอยากคิดมากเท่าไหร่มันเหนือสติไปไม่ได้ ถ้าลงตั้งสติให้ดีแล้วความคิดความปรุงนั้นจะเกิดไม่ได้ เมื่อความคิดเกิดไม่ได้กิเลสก็ออกไม่ได้กิเลสออกไม่ได้มันก็ไม่เอากว้านเอาฟืนเอาไฟมาเผาเรา กิเลสหาประโยชน์ของมันแต่มัน กลับมาเป็นโทษต่อเราผู้ปล่อยให้จิตใจคิดมากๆนั่น เพราะฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นเครื่องระงับดับความคิดความปรุงทั้งหลายได้เป็นอย่างดี <coughs> นักปฏิบัติเราขอให้จำให้ดี